เอ่อมาเมืองยองนะมาแอวดูวิถีชาวบ้านเขาทุกถ่ายหมาก่อน ไม่เคยเห็นนะครับผมอ่าชุมชนนะชุมชนเผ่าลัวะชาวดอยนะผม ผมพามาดูวิถีชาวบ้านเขาเดี๋ยวจะดูบรรยากาศละไหนๆมาเมืองยองอ่าตอนนี้มาดูไผ่คา โอ้มีใคร อันนี้เห็ดขายเห็ดปันเปิ้ลนะเห็ดขายอ่ะ เห็ดขายเนาะตกจับได้ก็คือดิ
จำได้พันหนึ่งอ่ะ
อ่าพันหนึ่ง ตกสิบบาท เอ่อที่ที่เมืองไทยตกสิบสี่สิบห้าบาทก็หนา ค่าก็หายาบเดียวเนาะยาบมันก็ก็ อ๋อครับผมไปค่า พันจัดนะพันจัดก็ประมาณสิบบาทตีไปเลย แต่ว่าเมืองไทยผมเคยซื้อนะ เคยเอ่อทำบ้านแบบชนเผ่านะตกสิบสี่สิบห้าบาท อ๋อนี่หนาอยู่ แล้วได้กี่อันแล้ววันนี้
ดีนั่นเอง
สิบสี่พื้น กุญแจไม่เห็นได้ไหมก็กุญยิงเห็นได้
เออนี่มันยิงเช็ด
อ่า เอาบ้านวิถีชาวบ้านเขาบรรยากาศแบบพี่น้องดอยๆนะเดี๋ยวไปดูหมูอุด
เฮ้ยไปดู
ๆหมูนี่ห้องอย่างเล็กอีกอะ อันนี้ไม่ใช่หมูนะไอ้นี่ไอ้ดำ ไอ้ดำปอดครับผมนะวิถีชาวบ้านชาวบ้านเขา กลุ่มชนชาติพันธุ์ยอชนเผ่ารั่วนะหรือว่าใจดอยพี่น้องดอยนะผมแต่ว่าเขาอันนั้นกันเดี๋ยวแอลกัน หลานน้อยนี่อันนี้เธอปีปีแล้วนะครับคนนี้เกิดใหม่อะ ปีแล้วกันอย่ามาขี้แอร์ไปมันสบายก็จะเฮ้อ มันจะดีอะ เอาเราขมุนกับเดมารุนเดี๋ยวกัน โอ้มีหลายแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมูอุดกัน โอ้มีเยอะแยะเลย อันอันนี้เขาเกิดเอาไว้ เสื้อว่า
เอาติปูนเอาติปูนมา
เสื้อเอาที่บนมาเป็นตัวเอาไว้
มาเอาขายเอาติปูนมาขาย
เอาที่บนมาขาย เอามาขายตัวหน่อยตัวลง
เอาตัวหน่อยนั่น
ตัวหน่อยเป็นมาซื้อก็ขายกะ
เออ
เอาเป็นปากกาหมูน้อย
เออ
อ๋อ เป็นปากกาหมูน้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน อ๋อไอ้ไผ่ขายกับมาซื้อที่นี่เนาะ อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่าตัวเล็กตัวใหญ่นะผมหมูนะวิถีธรรมชาติชาวบ้านเขาดูไหนๆก็ไหนๆละแอล อ่าพาเลาะไปแอลละพี่น้องดอยร้าน แต่ขายดีอยู่กันตัวเล็กก็ฮือตัวเล็กก็ฮือ
ดูนี่หัน
อ๋อปลาเล่งก้าหมูน้อยอยู่ฮันนอ <laughs> เป็นละปารู้แต่หนาก้าหมูนี่เป็นละปานปลาเล่งเออ
เออเราแปลนปลาเลงแล้ว
อ๋อ แปลงรู้มันรู้โอ้อันนั้นไปเท่าอย่างอันไทยคากะ อ๋อครับผมวิถีชาวบ้านเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันอารมณ์เดี๋ยวขมุนเขาปมาเดี๋ยวหลายเจอนะซื้อมาตัวน้อย เอา เออจำผมได้แล้วกันเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งปอกนะวิถีชาวบ้านเขา ชนเผ่านะ ดูประตูรั้วเขาเอาไหนๆก็พอได้หัวแบบโบราณ อ่าบางคนแค่หันนะหัวเอา นี่ครับผมมีเครื่องแบบ ป้องกันกระดิ่งนะหัวแบบโบราณเขาจะที่ห้อยนะอันนี้โบราณแท้ๆนะ ส่วนนกกวาดขยะ อ๋อ อันนี้ได้กี่อันแล้วนี่
เนี่ย
อ่า ได้กี่ไผ่ได้กี่แท็บ
นะคะสิบเต็ม
เห็ดขายกะ
เออใช่อะ
อ๋อแท็บนี่ก็คือ
แต้มในพันหนึ่ง
อ๋อพันหนึ่งครับผมก็ประมาณสิบบาทสิบบาทตีราคาสิบบาท อ่าโบราณนะวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเดี๋ยวผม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 มาก็มาเยี่ยมเยียนเขานะผม เคยอยู่ แต่วันนี้อาจจะขึ้นไปบ้านไอ้ตัวเล็กก็มามา วิถีชาวบ้านชนเผ่าชาวรั่วชาวดอยนะแล้วก็ วิถีพระธรรมของเขาความเป็นอยู่ของเขาแตกต่างกับเรา แตกต่างกันมากแต่ว่าวิธีเขาแบบพื้นบ้านเขาจริงๆนะผม หัว สุมไฟอยู่ที่นี่เขาสุมไฟ หาได้อยู่ฮะบ้านเรือนก็ผสมผสานใหม่มั่งเก่ามั่ง ตะวันใกล้จะตกดินนะผม ชนเผ่าชาวดอย โอ้เดี๋ยวขมุนขปองมาเดี๋ยวไอ้ชายไปขึ้นอย่าไปขึ้นเดี๋ยวหมูครบหำ รู้จักเออ ครับผมวิถีชาวบ้านชาวบ้านเขานะ อ่ะเด็กๆเขามาดูไม่เคยเห็น คนแปลกหน้า แล้วมันไผ่ฆ่ากะมันเฮ็ดฆ่ากะ มันเฮ็ดฆ่ากะมันไผ่ฆ่ากะเฮ็ดจัง
ก็ค่อยๆนี่ค่อยๆนึกโต๊ะเอาหนึ่งก่อนไผ่อ่ะ
อ๋อ
ต่างไม่โต๊ะเอาหนึ่งก่อน
มีตัวเอาไผ่เนาะอ๋อ
เออ คนข้างไผ่ก่อนจัง
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วสนยำเดี๋ยวสนให้สนปลูกยัง
ก็ปุ๊บติดปุ๊บงาน
อ๋อปลูกพริกนะกะ
เออ
ได้ค่าแล้วกะ
กำลังว่างก็หนู
กำลังบ้าน
อืม
อ๋อ ครับผมมานั่งพูดคุย
เงินแก๊กเงินแก๊กมาก่อนปุ๊บ
อ๋อเดี๋ยวจะเป็นมะกระปุกเนาะ
อืม
น้ำมันหายากเนาะ ครับผมนั่งคุยกับ
มันก็หอยนี่ก็ใจก็ตุ่ม
อ๋ออยู่ห้อยกะ
งูกี่มองเนอะ
อ๋อ วิถีชาวบ้านชาวดอยนะชนเผ่าชาวลัวะเมืองยองนะผมพามาสัมผัสชีวิตของเขานะกลุ่มนี้นี่น่าสนใจนะผม ดอยแต่ละดอยก็ไม่เหมือนกันนะ ผมเคยนำเสนอชนเผ่านี้เยอะแยะมากมายตัวนี้มา สัมผัสวิถีชีวิตชาวดอยในเมืองยองหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะผม <coughs> เป็ดก็มี
Cấn hay cần gì cấn chàng khác thắng rồi.
เออเนาะ
Ừ, ngô không
อ๋อ โซนลาลำปลูกเพชรนะโซนลา
không là mình đi.
โซนลานี่มีนะเฮกับโซนพริกเนาะ
Ờ, hay không thì gà không ngả.
อ๋อ ที่เมืองยองนี่เขาสุมไฟสุมควันได้นะเผาขยะได้ไม่เหมือนเมืองไทย เขาห้ามนะผม ที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ วิถีชาวบ้านเขานะผม บรรยากาศตะวันตกดิน
เอาอันนี้
หรือว่าฟืน อ๋อตอนนี้ก็ไผ่คานะอันอันนี้ก็อยู่ไม่ยิงอยู่แล้วไผ่คาเนาะ
ครับ
เฮ็ดขายเฮ็ดใจอ่ะ
ขายครับ
เฮ็ดขายกันอ๋อ
ครับ
จะได้จะได้อยู่ได้เฮ็ดขายไปอยู่ได้รู้จะไปไหนรู้เนาะ
ครับ
แล้วโซนปลูกสร้างโซน
สวนก็ใส่ ใส่ข้าวให้
เสียข้าววะ
ครับ
อ๋อ
ใส่ข้าวให้กับปลูก
อืมอืม
สวนยาง ยางพารา
อย่างที่ปาดยัง ปาดแล้วได้ปาดอ่ะ
ปาดก็มีครับ
มันปาดมีเนาะ
ครับ
อืม
ปาดก็มีปลูกใหม่ก็จะปลูกอยู่
อ๋อ อ๋อนี่ทีนี้เขาเรียกมันอย่างบทพระกรรมอีกหรือว่าอย่างนี้
ครับบวชพระเนี่ยบวชเนเน็ต
มาพ่อตัวไหนตัวนี้อ่ะคนนี้อ่ะ
บ่ใจครับ ยังอยู่วัด
อ๋อยังอยู่วัดอยู่กะ
ครับ
อ๋อครับผมอ๋อ อ๋อเป็นพ่อจะพ่อจะเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับผมนะผมที่ผมอ่าเรียกว่ากลุ่มนี้กลุ่มชาวเราดูการจัดการท้องถิ่นของเขานะผมอ่าจริงๆนะผมก็กลุ่มเรียกว่าถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวดอยอย่างหนึ่งนะผม การจัดการของเขา นะเลาะเมืองยองนะผม ผมก็พาไปสัมผัสชีวิตวิถีของเขาในหมู่บ้านชุมชนของเขานะ นาง